เก่งมาก บอกอยู่ลูกปืนแก๊ส ไปแล้วด้วย ลืมไปหมดแล้ว
ลากแรงงองแงงมั้ง
กี่ล้อ
ว่างเหรอ
แล้วไงอ่ะ
พี่ไม่หนาวเลยนะพี่
อะไรต้องถอดออก แกนน็อต บอกว่าจะไปทำใหม่ทำไม่ทัน
เราแล้ว
เฮ้ยสวยดีว่ะ บินใกล้ๆวัดบินไกลไม่
เนียนนะเนี่ย
ว่ะ
โอ้นี่ก็หมดเกลี้ยงเลยอะ
เฮ้ยสวยดีว่ะไอ้วัดและเร็วไปจะช้าหน่อยดิ
อ้าว ช้าดิเออสเกลต้องช้าๆเนียน
เปิดเครื่องเลยพี่
เมื่อกี้เขาปาดหน้าเขามัน
เขาบังคับ ปาด ต้องสี นั่นแหละต้องสีนี้เลยสีอื่นไม่สวยอ่ะแต่ว่าต้องทำให้ดูให้มันเด่นกว่านี้หน่อยต้องหักให้มันต่ำมันไม่ใช่ลายแล้วก็คัตเตอร์ตัดแม่งเข้าไป ว่าไป
เอาไฟพ่น
ไปมาข้างแล้วผมมันหาหลอก ไปตามสั่งตาย
ไม่เป็นไรไม่ได้เลย
ไปไหนวะ สวยนะ
บินช้าๆสวยพี่วัด
ก็ต้องเป็นช้า
ช้าๆช้า
ช้าบิน
ไม่ต้องเร็วมากเป็นช้า
ช้ามันตกแต่ง ช้ามันแต่งตกแต่งนะ พอมันลำเล็กอ่ะ เดี๋ยวไป slow เอา ไป slow ในวีโอไหม ตัดต่อ
อาจารย์จะโปรแกรมที่นั่นเหรอ อาจารย์เข้าค่ายไหน
อาจารย์บอกเสียงเข้ากูรำคาญว่ะการเรียน
มีห้องเครื่องนะแจ๋วเลย
ไทยไม่เรียน อาจารย์ก็ไปประชุมอะไร
พิเศษมาเหรออาจารย์
พิเศษ
ก็เลยช่วยนะพี่ออฟ
ไปเดอร์
ชั่วโมง
ธรรมดาวันเสาร์วันคนต้องคึกคัก
มืดพอดี
ได้เป็นวันที่คนคึกคักอาจารย์เขาก่อน
ก็เราผู้ใหญ่มันขึ้นมา ยาก
เมื่อวานมีคนร้องไห้ ได้แล้ว
หัดขับรถใช่ไหม อีซูซุเนี่ย
พวกคุมใหญ่ๆที่ขับได้
มีคันนึงเนี่ย
มีบางกันได้นะ ยัดเยียดมันดูจะเอา L บอกเฮ้ยเอา XL เฮ้ยเชื่อพี่อ่ะใหญ่ๆ เป็นรอบเดียว 3-5 ตัวเลย ที่สั่งไป50 ตัว น่าจะจบ อากาศร้อน โคตรร้อนเลยนะ
เนี่ยแต่เอาเสื้อผ้า
เป็นจากไรเลย นั่งรีดผ้าแป๊บเดียวเหงื่อแม่งโซมกูเลยมึงไม่อาบ